เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนกับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาปู่07ปู่ส่งมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ปู่ส่งมาให้แล้ว วันจันทร์ที่10มิถุนายน2567เมื่อวันศุกร์ลาวพัฒนา3ตัวบนออก732 2ตัวล่างก็คือ17เนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่ง สถิติของเก่านำเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเลข ของเก่ามันออกตัวใดมันมาตัวใดเนาะพี่น้อง พี่น้องไปเปรียบเทียบใส่กัน ของเก่าของใหม่ เริ่มลุยกันเลยพี่น้องเบาๆหลาย เพราะว่างวดที่ผ่านมาของปู่07กับบ่เขา หลุด วันจันทร์ที่10ลาวพัฒนา ปู่07วิ่งลูดบนล่าง 2 2กับ3คือประมาณนำกันเนาะพี่น้อง มื้อวันศุกร์ก็มา32แล้ว <coughs> ปูเน้นให้ที่ ปูเน้นที่2 3ตัวรอง ส่วนจับคู่ 01 20 31 31นี่น่าคิดเนาะพี่น้องน่าพิจารณา02โอ้2002กลับไปในตัวแล้วพี่น้อง2 2เอา32ก็มีมาอีก ออก32อะไรมา32อีกเอาอันใดก็เป็นได้ แต่เลขของปูนี่ก็บ่ได้ปักหลักเด้อพี่น้องเฮากับบนล่างไปกลับ ของปูบ่ได้ปักหลักบนล่างไปกลับบ่ได้ปักหลัก10หลักหน่วยเด้อพี่น้อง03 23 แล้วก็33 <coughs> แล้วก็33 คันเน้นก็เน้นติด2แล้วเนาะพี่น้อง เน้นติด2เพราะว่าปูเน้นที่2มีแต่2ติด2หลาย เน้นติด2หลาย เลขติด2หลายเนาะพี่น้องเนาะ เอา เบิ่งของปูกันเนาะพี่น้องจังมาอ่านทวนกัน นี่อันนี้คือลายมือของปูปู07นี่01 20 31 02 22 32 03 23 33 ปู07นี่พี่น้อง ปู07พี่น้องเขาแคปหน้าจอนะครับเด้อวันจันทร์ที่10มิถุนายน2567ลาวพัฒนาปู07วิ่งรูดบนล่าง2กับ3เน้นที่2ส่วนจับคู่ก็คือ01 20 31 02แล้วก็22 32 03แล้วก็23แล้วก็33บนล่างไปกลับเนาะพี่น้องเนาะ แต่02 20นี่กลับแล้ว ก็มีเลขเปิ้ล2233พร้อมเนาะพี่น้องเนาะเอา แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง กราบขอบพระคุณปู07หลายๆครับผมที่ส่งแนวทางลาวพัฒนาให้ ขอให้พี่น้องเฮามันๆแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สู้คนเด้อ วันจันทร์ที่10เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยนะครับเด้อพี่น้องท่านใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้โชคขอให้มานขอให้รวย เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม